สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ Ya Eh Na โฮสเตย์เรามาเยี่ยมเสื้อกะเหรี่ยงกันค่ะ ผืนนี้ของหนูนะคะ สวยไหมคะ
ของพิวเซก็มีค่ะ พื้นนี้ของพิวเซค่ะ สวยไหมคะพิวเซเย็บสีเทาเข้มค่ะ สีนี้พิวเซไม่เคยเห็นใครเย็บเลย ถ้าเสร็จก็มันจะสวยไหมนะ เราดูกันนะคะ
ผืนนี้ของหนูนะคะ เป็นสีแดงสดเป็นสีดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยง หนูเย็บทีหลังก็เลยได้แค่สามดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเราเย็บผ้ากันเลยค่ะ
วันนี้น้องแดงก็ให้เด็กๆมานั่งเย็บผ้ากันที่โฮมสเตย์นะคะ เป็นวันหยุดของเราจะได้ชิลๆกันนะคะ เด็กๆเย็บผ้าเก่งแล้วค่ะ ใส่สะดึงอะไรเองเป็นแล้ว ตอนมาใหม่ๆนี่คือแบบใช้ไม่เป็นสักอย่างเลยนะคะ แล้วก็ลายที่เด็กๆเย็บวันนี้นะคะ เป็นลายดั้งเดิมทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่แค่ของเด็กๆนะคะ ของน้องแดงก็มีค่ะ รอบนี้น้องแดงก็เย็บด้วยนะ แต่ว่าไม่ใช่เสื้อใหม่อะไรเลย คือแดงอะเย็บเสื้อผืนนี้ไว้นานมาก น่าจะ สองสาม ปีแล้วมั้งคะ แล้วก็ไม่มีเวลามานั่งเย็บ ช่วงนี้เด็กๆเขาเย็บลายนี้กัน น้องแดงก็มีอารมณ์อยากเย็บด้วยค่ะ ก็มาเริ่มเย็บกัน คือได้หนึ่งด้านละ เด็กๆอ่ะ ถ้าเย็บเสร็จนะคะ ก็ต้องเย็บใส่เม็ดเดือยแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเย็บออกมาในลายไหนเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าน้องแดงจะออกแบบแบบไหนนะคะ เพื่อให้ง่ายสำหรับเด็กๆนะคะ ตอนนี้แดงก็เริ่มอีกหนึ่งด้านแล้วนะคะ ขยันอีกนิดนึง ประมาณอาทิตย์กว่าก็น่าจะเย็บลายได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้อง ต้องเจียดเวลาให้นะคะ เพราะที่ผ่านมาแดงมัวแต่ทำงานทำคลิป เวลาเย็บผ้าก็เลยไม่ค่อยมีค่ะ เพราะมันเหนื่อยแล้วนะ รอบนี้ก็ตั้งใจจะเย็บผืนนี้ให้เสร็จเลยนะคะ ของแดงก็จะเป็นสีแดงสดเหมือนกัน สีเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่การวางสีแค่นั้นเองนะคะ จริงๆของแดงกับของเอซานี่สีเดียวกันเลย แต่จะต่างกันแค่สีเขียว ของเขาใส่เขียวขี้ม้า ของแดงจะใส่ออกฟ้าๆนะคะ สีก็เลยอาจจะต่างกันนิดนึง นี่ค่ะของเอซาเนี่ยจะสีเดียวกับของแดงเลยนะคะ เราใช้สีแดงสีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันตรงที่เขียวขี้ม้าค่ะ พอใส่เขียวขี้ม้ามันก็จะออกเป็นอีกสีหนึ่ง เป็นอีกโทนหนึ่งก็สวยไปอีกแบบนะคะ ก็จะออกเป็นดั้งเดิมเลย ซึ่งลายพวกนี้จะเป็นลายดั้งเดิมหมดเลยนะคะ ของเพลเซเนี่ยจะเป็นสีที่ยังไม่ค่อยเห็นมีใครใส่หรือว่าทำกันนะคะ แต่แดงว่าออกมาสวย จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบ เรียบๆ โทนสีประมาณนี้นะคะ มี มีคนชอบน้องแดงก็ยังชอบเลยนะคะ ส่วนของเซซาเนี่ยจะเป็นเขียวขี้ม้าค่ะ จะเห็น จะเห็นมี มีเยอะค่ะ เขียวขี้ม้าเนี่ยจะเป็นสีที่ อ่า กลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านนี่ฮิตกันเลยนะคะ น้องแดงก็ยังชอบเลยนะคะ เขียวขี้ม้านะ น้องแดงจะมาเทียบลายสีให้ดูนิดนึงค่ะ คือการเล่นสีได้เนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ ของแดงกับเอซานี่เหมือนกันเลยค่ะ แดงเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันแค่สีตรงนี้ค่ะ สีฟ้าแดงเล่นสีฟ้าครามตรงนี้อาจจะของเอซาจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ พอเราเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความสวยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ของเอซานี่ก็คือจะให้เล่นความโค้งตรงเส้นตรงกลางนะคะ ผืนนี้ของแดงเนี่ยก็จะตรงๆเลยนะคะ ซึ่งของอ่าเพลเซกับเซซาเนี่ยจะเป็นตรงๆแบบนี้ของเอซาเนี่ยให้เล่นโค้งๆตรงนี้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเย็บออกมาแบบไหนอะค่ะ ก็สวยออกไปคนละแบบ วันนี้น้องแดงกับเด็กๆก็อยู่ในโหมดของกุลสตรีค่ะ เย็บผ้านะคะ ลายนี้เป็นลายดั้งเดิมที่มีราคาแพงนะคะ เสื้อที่เป็นลายดั้งเดิมแล้วก็มีเม็ดเดยแบบนี้จะแพง แล้วก็ คนเย็บก็ไม่ค่อยจะเป็นกันแล้วด้วยค่ะเด็กสมัยนี้นะคะ แต่ว่าลูกสาวน้องแดงเย็บเป็นค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเย็บไม่เป็นเราทำไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ แค่เราไม่ได้ฝึกฝนแล้วก็เราไม่ได้ลงมือทำเด็กๆมาใหม่ๆทำไม่ได้ ไม่เคยเรียนเย็บผ้าไม่เคยปักผ้า แต่พอได้เรียนพอได้สอนเนี่ยพวกเขาทำได้ค่ะ อยู่ที่ว่าเราลงมือทำแล้วก็เราตั้งใจเรียนมันนะคะ เสื้อกะเหรี่ยงเนี่ยต้องรอให้แบบ เสร็จทั้งผืนก่อนนะคะ เดยขึ้นเต็มผืนก็ขึ้นข้างล่างเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยความสวยงามอาจจะยังไม่เต็มนะคะ ต้องรอให้เสร็จยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ แล้วก็มารอดูตอนที่เด็กๆเย็บเสร็จแล้วนะคะ เดยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสวยออกมาแค่ไหนนะคะ ได้เวลาทำอาหารแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำปลานึ่งกันค่ะ เด็กๆไม่เคยทำปลานึ่งนะคะ นี่เป็นวันแรกเลยปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเนี่ย กินกันสี่คนอิ่มๆเลยนะคะ
เหนื่อยไม่ใจกันฟังนี่